สวัสดีพี่น้องทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางจ้าตามต่อรุ่นต่อจากแนวทางหุ้นนิเคอิจ้านิเคอิรอบเช้ารอบบ่ายแนวทางวันอังคารวันที่12เดือน8 2568เดือนสิงหาจ้าสำหรับแนวทางนิเคอิวันจันทร์หุ้นปิดเนาะมาเบิ่งผลสรุปย้อนหลังกันก่อนจากผลของศุกร์ที่ผ่านมาจากที่8เดือน8สำหรับแนวทางนิเคอิรอบเช้า เลขเด่นไฮเด่น7กับ6ผลของรอบเช้าจ้าบน868ล่าง53สำหรับ68มื้อนี้บ่ได้จับหายนอนที่8เบิ่งตัวเก่า จับหายแต่คู่78สำหรับ68ตัวเก่ามา3วันติดเลยเนาะวันที่7ก็มา รอบเช้าบน68โอ้โห วันที่6เดือน8มารอบบ่าย86มื้อนี้มาโตเก่าอีกจะสำหรับแนวทางของเฮารอบเช้าเนาะสำหรับรอบเช้าเขาเด่น6จ้าเด่น6วิรุ่น6มาบนจ้าโตเก่า3มือซ้อน ล่างหา3พลาดไป ของเฮามี6 3 7 3ล่างมาหา3สำหรับหา3เด่นหาของเฮาอยู่บ่ายเต็มคู่ตัวกบคู่หา3บ่ได้จับให้เนาะจับให้แต่4 3เบิ่ง โอ้โห สำหรับรอบบ่ายจะให้เด่นหากับ4ผลของรอบบ่าย048ล่างมาเบิ้ล3 3สำหรับ48เข้าตรงๆจะตัวเน้นเด้อจ้า เด่น4ของเฮามาจ้า สำหรับแนวทางที่วันที่8เดือน8ที่ผ่านมาจะตามนี้เลยจ้าสำหรับผลสรุป แนวทางของเฮาจ้า สำหรับวันที่12ตามรุ่นกันต่อจ้านี่คือนี่ปิดยาวเลยเนาะเสาร์อาทิตย์นี่คือมื้อวันหยุดอยู่แล้วเนาะ วันจันทร์ปิดไปอีกมือหนึ่งต่อไปอีกมือหนึ่งเราจะแนวทางสีมาให้ตามสูตรหรือบ่อันนี้ก็รอรุ่นจ้าเอาก่อนสิไปรับชมรับฟังแนวทางมื้อนี้ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยละกันเนาะสำหรับพี่น้อง FC ที่เข้ามารับชมใหม่ๆก็อย่าลืมกดติดตามแล้วก็อย่าลืม กดสั่นกระดิ่งไว้รอจะเผื่อรอรับการแจ้งเตือนเวลาที่ ลงทางใหม่ๆให้เราจะเผื่อสิได้บ่พลาดเนาะ สำหรับนี่คือมื้อนี้รอบเช้าให้เด่น9กับ8สายวิ่งสายรูดมักตัวใดชอบตัวใดถ้ามักถ้าชอบวิ่งรูดได้จ้า จับคู่9 93 98สำหรับเด่น8 3 8 4 8 5 80ละกัน แล้วก็87รอบบ่ายให้เด่น7กับ6โอ้เช้าบ่ายมื้อนี้เลขเด่นนี่6 7 8 9เลยตัวนี้ จับคู่รอบบ่าย7 5 7 3 4 8 7 0สำหรับเด่น6ให้6 5
อยู่บ้านปะ
6 3
ไม่
4
บ้านปะ
0 คู่เด่น6 7
มีอะไรจะว่า
สีหูสึกว่าสีอีกฝั่งหนึ่งสีทะลุกระดาษมาเนาะก็พอสีเบิ่งออกอยู่เนาะ เดี๋ยวมาเบิ่งโตเน้นกันก่อนจ้า โตเน้นรอบบ่ายขอเน้นไป63กับ64 73 78รอบเช้าจาก94 93 84 85สำหรับแนวทางนิเคอิมื้อนี้ถือว่าเป็นมื้อวันแรกของเดือนของสัปดาห์เนาะสำหรับแนวทางของเราจะพอวันจันทร์ปิดไปมื้อหนึ่งเนาะแนวทางสีมาให้ตามสูตรหรือบ่อันนี้การล่อรุ่นเนาะจะฝากนำไปเปรียบเทียบพิจารณาวิเคราะห์กันอีกทีหนึ่งล่ะค่ะเราจะขึ้นอยู่กับความมักความชอบจากก่อนสินำไปเป็นแนวทางกะวิเคราะห์กันอีกทีหนึ่งล่ะค่ะเราจะว่ามีตัวมักตัวชอบตัวตรงใจกันหรือบ่เนาะมีตัวมักตัวชอบคอยตามจะขอให้โชคดีกันทุกคนทุกท่านจ้าสวัสดีจ้า